เอเป็นพี่สาวคนโตและมีสามีชื่อเฟิร์ส ทั้งคู่อาศัยอยู่ในชนบท และเอมีน้องสาวอีกสองคนทำงานอยู่ในเมืองหลวง เอเป็นสาวชนบทที่ไม่ได้เรียนสูง เพราะเงินที่ครอบครัวมีก็พอจ่ายแค่ค่าเล่าเรียนของน้องๆเท่านั้น ตนเลยเสียสละให้น้องๆได้เรียน เลยทำให้ต้องอยู่บ้านดูแลแม่ที่ชรา และแต่งงานกับเฟิร์สหนุ่มระแวกบ้าน ในทุกๆวันแม่มักจะมาขอเงินเอ20 บาท 20 บาทอยู่เสมอ เฟิร์สที่เห็นเหตุการณ์เลยเข้ามาถาม เอ เธอว่าแม่จะเอาเงินไปทำอะไรหรอ กับอีกแค่ 20 บาท เอตอบ นั่นสิ ขอมาจะปีนึงละ ฉันละสงสัยจริง ๆ บ้านช่องก็มี ของกินของใช้ก็ไม่เคยขาด เฟิร์สได้แต่เก็บความสงสัยแล้วช่วยเอทำงานต่อ เช้าวันถัดมาเสียงแตรรถดังมาแต่ไกล อ้อยและอุ้มนั่นเองที่เดินทางมาด้วยกัน เพราะวันนี้คือวันสงกรานต์ที่ทุกคนจะได้อยู่ร่วมกัน แม่ดีใจรีบไปเปิดประตูให้ลูกสาวที่น่ารักทั้งสอง ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ลูกสาวทั้งสองไม่รอช้า รีบจอดรถแล้วเข้ามากอดแม่ พร้อมกับเอาของฝากมากมายที่ติดมือมาด้วย นั่นทำให้แม่ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วพาทุกคนเข้ามาในบ้าน ทุกคนเดินผ่านเอ้ไป แล้วแวะทักทายสวมกอดกัน ไออ้อย ไออุ้ม กลับมากันได้สักทีนะ วันนี้แม่ตื่นแต่เช้าทำอาหารให้พวกแกเลยนะปะรีบเอาของไปเก็บ เอรู้สึกว่าตัวเองอยู่บ้านตลอด เลยรู้สึกอิจฉาน้องๆ มันที่กลับมามีของมาฝากแม่ ต่างกับตัวเองที่มีหน้าที่แค่ดูแลแม่เท่านั้น แต่ได้เพียงคิดแล้วรีบเตรียมอาหารให้น้องๆกับเฟิร์ส ในขณะที่ทุกคนกินข้าวกันอย่างมีความสุข และเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาตลอด1ปีให้แม่และพี่แอ้ฟัง ทุกคนหัวเราะกันอย่างกับคนไม่ได้เจอกัน10ชาติ เอ๊เอ่ยขึ้นมา นี่พวกแก คืนนี้อยู่เล่นปาหมอนเหมือนตอนเด็กๆด้วยกันมะ ทุกคนดีใจเหมือนเด็กแล้วเอาด้วยทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องย่อมมีจุดจบเสมอ สายของอุ้มดังขึ้น คุณอุ้มครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อุ้มรีบออกไปรับโทรศัพท์ แล้วกลับมาพร้อมกับประโยคที่ทำให้ทุกคนบนโต๊ะต้องเงียบชะงักไป อุ้มขอโทษนะทุกคนที่คืนนี้ค้างไม่ได้แล้ว อุ้มมีงานที่บริษัทด่วนมาก อ้อยที่นั่งกินข้าวอยู่ก็เสริมต่อว่า จริง ๆ หนูก็อยู่ค้างไม่ได้หรอก ช่วงนี้ต้องช่วยแฟนเปิดร้านอาหารวันหยุดนี้ด้วย แม่วางช้อนส้อมลง แล้วเดินไปโดยไม่คุยกับใคร แล้วกลับมาพร้อมกับเงิน 20 บาทที่เต็มถุงพลาสติก แม่เทเงินลงบนโต๊ะ แล้วถามลูกๆว่า แม่ขอใช้เงินทั้งหมดนี้ ซื้อเวลาของลูกๆได้ไหม ทุกคนได้แต่นิ่ง อุ้มวางเงินอีกก้อนให้แม่ แม่คะ เงินพวกหนูมีแล้ว มีเยอะด้วย นี่ค่ะ แม่เก็บไว้ใช้นะ อ้อยก็วางเงินให้แม่อีกก้อนเช่นกัน แล้วกำลังจะเดินออกไป เอที่ทนไม่ไหว ลุกขึ้นด้วยท่าทีโมโหสุดขีด พวกแกรู้ไหมว่าเงินนี้แม่ใช้เวลาเก็บเป็นปี ตอนนั้นฉันก็งงว่าแม่มาขอไปทำไม วันละ 20 บาท ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าแม่ต้องการจะซื้อเวลาของพวกแกเท่านั้น เฟิร์สลุกขึ้นห้ามเอก่อนที่เรื่องจะบานปลาย แม่ไม่เคยยิ้ม ดีใจ ตื่นแต่เช้าไปจ่ายตลาดแบบนี้มาก่อน เวลาแค่นี้พวกแกให้แม่บ้างไม่ได้หรือไง พวกแกคิดว่ามีเงินแล้วแม่จะมีความสุขหรอวะ เอยังคงโกรธจัดกับสิ่งที่เกิดขึ้น อุ้มกับอ้อยมองหน้ากันด้วยความเศร้า แล้วต่างยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทร หายไปพักหนึ่งแล้วเข้ามา ดึงแม่ พี่เอ และอ้อยมากอดกัน แล้วบอกต่อว่า พวกหนูขอโทษนะ ตอนนี้พวกหนูสองคนเลื่อนนัดไปก่อนแล้ว คืนนี้เรามาทำอาหารด้วยกัน และเล่นตีหมอนเหมือนตอนเด็กๆนะแม่ พี่เอ อ้อยพูดไปด้วยใบหน้าที่ยังคงร้องไห้ และซาบซึ้งกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นทุกคนก็กลับไปนั่งทานข้าวกันต่ออย่างมีความสุข เฟิร์สที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าไปกอดเอ เอ งั้นคืนนี้คุณอยู่กับพี่น้องของคุณไปนะ ผมจะไม่กวน เอชะงักทันที แกจะไปบ้านไอปิง กินเหล้าอีกแล้วใช่ไหม เอยกหมัดขึ้นจะสาวไปที่หน้าเฟิร์ส แล้วน้องๆทุกคนก็หัวเราะกันดังลั่น โดยมีแม่ที่ยิ้มด้วยความสุขแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน